สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำน้ำยาทำสไลม์ตามคำขอนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราใส่ผงบอแรกซ์ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะให้เราใส่เบกกิ้งโซดานะคะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมต้องใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ก็คือพอใส่เบกกิ้งโซดาแล้วมันจะแบบมันจะเหมือนจับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบใส่ จากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมทั้งสองนะคะ ให้เข้ากันนะคะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำลงไปนะคะ ปริมาณกะกะเอาเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอคนเข้าเสร็จเราก็เอาไปเก็บไว้ในกระปุกเนี่ยกระป๋องกระปุกนะคะ จากนั้น อันนี้คือตัวอย่างสไลม์ที่ทำจากน้ำยาทำสไลม์ตะกี้นี้นะคะ ก็เนื้อดีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ